มีหลานคนแรกของบ้านมันก็จะเห่อแล้วก็ตื้นตันใจมากกันเป็นพิเศษ พ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ยพอรู้ว่าหลานคลอดแล้ว แล้วก็ตัวเองอ่ะจะได้เป็นโอพ่าโอม่าแบบเต็มตัว ก็ถึงกับกลั้นน้ำตากันไม่อยู่เลยจ้ะ รอเวลานี้มานานมาก พี่น้องคนอื่นเนี่ยเขาได้เป็นโอพ่าโอม่ากันหมดแล้ว แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้เป็นสักที อุ้มหลานไปก็ยิ้มไปด้วยความตื้นตัน แม่ย่าได้อุ้มหลานครั้งแรกเนี่ยก็คุยกับหลานไม่หยุดเลยจ้า ส่วนพ่อปู่นั้นก็ตื่นเต้นมากๆ พอได้อุ้มหลานเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลเลย ช่วงที่อ้อมเนี่ยกำลังท้องอยู่เนี่ยพ่อปู่เคยบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันอายุ 85 แล้ว ฉันจะมีหลานเหมือนคนอื่น ฉันเลิกคาดหวังไปตั้งนานแล้วเพราะลูกสาวก็แต่งงานไปตั้งนานแต่ก็ไม่อยากมีลูก ส่วนพี่ทอมนั้นก็แต่งงานช้า แล้วก็ไม่คิดว่าลูกชายของตัวเองจะอยากแต่งงาน เพราะว่าเขารักความโสด เขารักความอิสระ ก็ดีใจนะที่ตัวเองได้มีโอกาสได้มีหลานตัวน้อยๆให้กับพ่อปู่แม่ย่า เข้ามาสร้างสีสันแล้วก็เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวนี้ เอ็นดูพ่อปู่มากเพราะยังไม่เคยเห็นพ่อปู่เนี่ยร้องไห้เลย